ผมขายบ้านไปหลังหนึ่ง ขายรถไป2 คัน ขายมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์ไปคันหนึ่ง ไม่พอ ยืมเพื่อนอีกขายม้าอีก2 ตัวผมมีม้าที่รักมากอยู่ ม้าที่เพื่อนฝากซื้อจากเมืองนอกเข้ามา ก็ขาย แล้วก็ยืมเพื่อนอีกก้อนหนึ่ง มีทองอยู่20 บาท ก็ขาย ทุกอย่างหมด แล้วก็ผ่าตัดแล้วก็ทำให้มันทุกอย่างให้มันกลับมาได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ราคาเท่าไหร่ไม่เกี่ยง ผมนึกถึงคำพูดของท่าน ดาไลลามะ แกบอกว่ามนุษย์เราก็แปลกนะ ทุ่มเททำงานทั้งชีวิตไม่กลัวเหน็ดไม่กลัวเหนื่อยไม่กลัวเจ็บไม่กลัวป่วยทำงาน ได้เงินมหาศาล ได้เรื่องได้ทรัพย์สินสลิงคารมา ไม่เคยห่วงตัวเองเลย พอวันหนึ่งป่วย มนุษย์ก็แปลกขายทรัพย์สินทุกอย่างที่หามาทั้งหมด เพื่อจะมารักษาตัวเอง